เราสู่สายบุญ Channel นะครับผมเกิดอะไรกันขึ้นกับรถลุงจิมมี่ เอางานเข้าแล้วครับลุงจิมมี่ทีเนี้ย โดนฝนนะฮะรวนแล้วนะฮะ อ้าวนะครับ ลุงจิมมี่จะไปไหนเนี่ย เอาไปหาเลาะนะครับผม
หากบก่อน
อ๋อ ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรใช่ไหมรถ
เป็นไร
ลองดูเอามันเป็นเขา
ไปแล้ว
ไอ้สวิตช์
พา FC ไปเที่ยวแล้วเด้อ
ไปนะฮะ
บรรทุกผู้โดยสารไปตั้ง600กว่า
ใช่
ดูนะ
เอาแบตเตอรี่มันจะหมดมันเลยร้องเตือนนะฮะ นึกว่า
พาผู้โดยสารไปรถคันเล็กๆแต่พาผู้โดยสารไปตั้ง600 กว่า
อ๋อดีจังเขามีรถอ่ะเขาพาผู้โดยสารตั้ง600 700คนไปดูนะครับ
รถคันเล็กๆนะคะ รับผู้โดยสารได้แน่นเลย
นึกว่าลุงจิมมี่จะรถมีปัญหา โอ้นะฮะก็ เป็นว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับ มันก็เลย เขาเรียกอะไรนะ <coughs> มันเสียงเตือนนะครับเสียงเตือนให้ชาร์จแบตนะครับ ดูนิกกี้ โอ้ยนิกกี้ก็ได้นะครับ test รถไอ้ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแค่แบตเตอรี่จะหมดนะครับผม <laughs> เราก็รีบมาดูกันเลยนะครับตอนนี้บรรยากาศยามเย็นนะ ก็สวยงามนะครับบรรยากาศหมอกบนภูเขานะ องค์ปู่นะ เราก็ยังอยู่กับทุกช่องนะครับผม นึกว่ารถลุงจิมมี่จะมีปัญหานะครับเลย รีบวิ่งขึ้นมาดูนะฮะ
ชมบรรยากาศสวยงาม
สรุปว่าไม่เป็นอะไรนะครับแค่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ low นะครับแบตเตอรี่อ่อนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีนะครับ